เรามีครูทั้งหมดประมาณ 400,000 คน เป็นครูที่มีวิทยาฐานะตั้งแต่ชำนาญการขึ้นไปเนี่ยประมาณ 270,000 เกือบ 280,000 คน หรือง่ายๆก็คือว่ามีครู 10 คนเนี่ยเป็นครูที่มีวิทยาฐานะแล้ว 7 คน เป็นครูที่ยังไม่มีวิทยาฐานะ เป็นครูใหม่นะ ประมาณ 3 คน แสดงว่าเรามีครูที่เก่งมากเลยแล้วนี่เชี่ยวชาญการสอนแล้วนี่มีวิทยาฐานะสูงเนี่ยอยู่ตั้ง 7 คนแล้ว และทำไมคุณภาพหรือว่าผลลัพธ์ทางการศึกษาของเราจึงไม่สูง ระบบวิทยาฐานะเดิมที่ทำเอกสารส่งเป็นผลงานทางวิชาการสะสมอะไรไว้เยอะแยะเลยเนี่ยอันนี้คือโจทย์ถ้าเราจะปรับวิธีการประเมินจากการประเมินเอกสารมาเป็นการประเมิน performance ของคุณครูเนี่ยเราจะประเมินยังไง การที่บอกว่าคุณครูสอนดีไม่ดีเราต้องดูจากการทำงานในห้องเรียนจริง เราอยากให้เลือกคลิปที่ดีที่สุด หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอได้คลิปการสอนที่ดีที่สุดที่มั่นใจและลองประเมินกันเลยจากแบบประเมินที่เราจะเผยแพร่ไปนี่นะครับแล้วก็ส่งตัวนั้นเข้ามาแล้วก็ใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาในการพัฒนาวิธีการที่จะส่งคุณครูไม่ต้องขนเป็นผลงานวิชาการลักษณะนั้นมาส่งละเป็นส่งผ่านระบบออนไลน์เข้ามาและจะเร็วขึ้นอย่าไปกังวลกับเรื่องคุณภาพของภาพและเสียงให้กังวลในเชิงคุณภาพของการเรียนการสอนเพราะเราไม่ได้ตัดสินจากคุณภาพของภาพและเสียงของคลิปที่ส่งเข้ามานะครับแต่ผมก็ยืนยันว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนเพราะมันจะลดภาระเรื่องเอกสารลง คือเรื่องใหญ่สำคัญของระบบรอบนี้นี่คือเราต้องการลดความซ้ำซ้อนในการประเมินซึ่งมันเป็นภาระใหญ่ของคุณครูที่ผ่านมาขณะเดียวกันมันมีงานอย่างอื่นที่เข้าไปในโรงเรียนมากมายเลยทำให้ครูเสียเวลาไปกับเรื่องพวกนี้ยกตัวอย่างเช่นงานธุรการงานการเงินงานพัสดุซึ่งงานเหล่านี้นี่มันทำให้ครูออกนอกห้องเรียนทำยังไงวิทยาฐานะจะไม่ดึงเอาครูออกจากห้องเรียนไม่ใช่ให้ครูไปทำเอกสารจำนวนมากเลยแล้วมาส่งครูไม่ต้องเสียเวลาในการทำพวกนี้ได้ไหมแล้วเอาเวลาเนี่ยมาพัฒนาตัวเองมาพัฒนาการเรียนการสอนจริงๆคุณครูสามารถที่จะส่งผลงานได้ทุกภาคเรียนซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้กระบวนการในการที่เราจะประเมินได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำได้เห็นผลจริงๆ ระบบวิทยาฐานะที่ผ่านมาจึงเป็นการทำงานในเชิงวิชาการเป็น academic skill เป็นทักษะทางวิชาการที่พยายามที่จะให้คุณครูเนี่ยพัฒนาเป็นงานวิจัยหรือเขียนเป็นโครงการเป็นเอกสารทางวิชาการแล้วก็ส่งมามันไม่ใช่วิธีการที่ทำให้ครูพัฒนาการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่อาจจะใช้กระบวนการเปิดห้องเรียนเปิดชั้นเรียนให้คุณครูเข้าไปแชร์กันให้คุณครูเอาวิธีการเรียนการสอนมาร่วมแลกเปลี่ยนกันในวง PLC ของโรงเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองเสร็จแล้วลองฝึกกระบวนการในการทำในการสอนร่วมกันพัฒนาให้รู้ว่าตัวเองยังไม่ผ่านตรงจุดไหนอะไรยังไงบ้างก็ไปพัฒนาแล้วก็ส่งมาได้ใหม่ผลการประเมินจะทราบในภาคเรียนเดียวเพราะฉะนั้นคุณครูสามารถส่งได้ ตลอดปี ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการปฏิบัติงานจริงๆของครูที่ห้องเรียน มันแสดงให้เห็นถึง skill ในการสอนของครู หรือทักษะการสอนของครู นั่นคือโจทย์สำคัญที่เราอยากได้ เพราะว่าเราอยากให้คุณครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เราคาดหวังบทบาทของผู้บริหารโรงเรียนนี่ที่จะเข้าไปช่วยคุณครูค้นหาวิธีสอนที่มีพลังมากที่สุด แล้วกระบวนการแบบนี้มันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของโรงเรียนเพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนจะเกิดแบบนี้ได้เนี่ยลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ทุกคนพัฒนาตัวเอง พัฒนาจากห้องเรียนของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้นำทางวิชาการ สังเกตชั้นเรียนให้คำแนะนำเป็นโค้ชนะครับหรือว่าเป็น mentor ให้กับคุณครูเนี่ยพลังการสอนของครูจะออกมา ให้ครูเนี่ยมีเวลาพอที่จะเข้าไปพัฒนาการเรียนการสอนของตัวเอง แล้วก็มีเวลาพอที่จะเอาใจใส่เด็กในห้องเรียนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเราจึงมีการเปลี่ยนที่เรียกว่าเกณฑ์มาตรฐานอัตรากำลังของโรงเรียนขึ้นมาเอางานของครูมาวิเคราะห์ใหม่ เอาสัดส่วนที่เรียกว่าทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพเข้ามาจับ เชิงปริมาณก็คือเปลี่ยนวิธีคิดจากสัดส่วนครูต่อเด็กมาเป็นโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนควรมีครูกี่คน แล้วก็ในเชิงคุณภาพก็คือว่าต้องมีครูเอกอะไรบ้าง ในระดับประถมต้องมีครูคนที่1คนที่2เอกอะไร แล้วมัธยมต้องมีเอกอะไรหนึ่งโรงเรียนควรมีครูอย่างน้อยกี่คน พอวิเคราะห์ตรงนี้มาโจทย์ใหญ่ของเราก็คือว่าเราไม่ได้อัตราเพิ่มนะในแต่ละปี แต่ละปีนี่เราต้องใช้อัตราเท่าเดิม แต่ว่าเราต้องหาวิธีการที่จะเกลี่ยครูให้ครูโรงเรียนที่ล้นหรือที่เกินอยู่ตอนนี้เอาตำแหน่งเนี่ยไปอยู่ในโรงเรียนที่ขาด ซึ่งการเกลี่ยก็คือจะเกลี่ยเมื่อคุณครูท่านนั้นเกษียณแล้วก็เกลี่ยไปค่อยๆเกลี่ยตำแหน่งไปแล้วไปบรรจุ หรือว่ารับย้ายคนเข้าไปอยู่โรงเรียนที่ขาด ซึ่งพอทำอย่างนี้เราก็มาวิเคราะห์ว่าหากมีการดำเนินการตามนี้เนี่ย 5-7 ปีข้างหน้าเนี่ยครูเราก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทาง สัดส่วนของโรงเรียนเราก็จะเริ่มทำให้โรงเรียนเล็กนี่มีครูที่ขนาดเหมาะสม ขนาดโรงเรียนใหญ่ก็ไม่ใหญ่จนเกินไป เกณฑ์สำคัญก็คือเรื่องของการที่จะต้องให้ครูมีความก้าวหน้าในวิชาชีพของตัวเอง แล้วก็สำคัญมันก็คืออยู่ที่มาตรฐานตำแหน่งกับมาตรฐานวิทยาฐานะที่คุณครูต้องปฏิบัติ อันนี้คือที่มาที่เราพยายามที่จะทำให้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะใหม่ ไม่เสียสิทธิ์เวลา เกณฑ์เก่าท่านต้องขยายระยะเวลาในการที่จะประเมินวิทยาฐานะเนี่ยในแต่ละช่วงวิทยาฐานะนี่คือ 5 ปี เพราะฉะนั้นถ้าท่านพัฒนาตัวเองแล้วไปสู่จุดสูงสุดท่านใช้เวลาจำนวนมากคือ 20 ปีแต่เกณฑ์ใหม่เนี่ยลดระยะเวลาให้ท่านในแต่ละช่วงวิทยาฐานะนี้ลงมา 4 ปี และลดเวลาให้อีกเป็น 3 ปี ท่านเอาผลงานเดิมมาบวกกับ PA ใหม่ที่จะทำเนี่ยนะครับแล้วก็ขอได้เลย ในระยะยาวว่าถ้าเราพัฒนาตามระบบใหม่เนี่ยเราจะขึ้นสู่จุดสูงสุดของวิชาชีพเราในระยะเวลาที่น้อยลงมากๆนั้นผมย้ำอีกครั้งว่าไม่เสียสิทธิ์ครับ ลองนึกภาพดูนะครับหลับตานึกดูว่าใครได้ประโยชน์ฮะก็คือตัวเด็กใช่ไหมครับคุณครูก็จะพัฒนาการสอนที่ดีที่สุดสำหรับเด็กของตัวเองนั่นแหละคือหัวใจสำคัญเมื่อคุณครูทุ่มเทตรงนี้ได้อย่างเต็มที่ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนห้องเรียนจะดีขึ้นเรื่อยๆครับตรงนี้คือโจทย์ที่เราคาดหวังคำตอบที่ถูกต้องในอนาคต